นอกจากบนโต๊ะที่มีของเยอะแยะแล้วใต้โต๊ะเราก็มีเสบียงอยู่เช่นกัน <laughs> และแน่นอนนะผมการ์ดโปเกมอนเซตนี้ก็ยังคงมีในกล่องนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรามาเปิดกันต่อเลยแล้วกันนะกับการเปิดการ์ดโปเกมอน 1 เดือน 1 เซตนะครับสำหรับเซต Surging Spark ในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะเดือนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเดือนสีเหลืองหรือเปล่าแต่ว่าปิกาจูสีเหลืองของผมเนี่ยมันต้องมานะฮะวันนี้ผมจะต้องได้อะไรดีกลับไปบ้างดี <laughs> โอเคมาดูกันเลยนะครับเป็นเบียวสติ๊ก ต่อด้วยตัวของบริโซและมาเป็นตัวแฟบเปิลนะครับใบสุดท้ายมาเป็น โทเกคิส <laughs> สีเหลืองอยู่ไหนสีเหลือง
What's wrong?